เอานะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่บ้านกระทะนะครับ บ้านกระทะ ตำบล เมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เราทราบข่าวนะครับว่ามีต้นตะเคียนอยู่จุดแห่งนี้นะครับ แต่ว่านำขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่า ซึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ มีการถูกเยอะเลยนะครับ ถูกเยอะแล้วได้มีการรำบวงสรวงรำถวายนะครับ วันนี้เราก็เดินทางมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่า เราก็ทราบข่าวนะครับว่ามีการให้ตัวเลขนะครับ เราก็เลยเดินทางมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บ้านกระทะวันนี้ก็มีตลาดนัด เข้ามาภายในหมู่บ้าน วันนี้เรา เอาใจแฟนช่องนะครับ วันนี้เรา อยากให้แฟนช่องนะครับ ได้ตัวเลขกันนะครับ ได้หลายจุดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยง นะครับ วันนี้ก็อาศัยรถเข้ามานะครับ อาศัยรถเข้ามานะครับ หวังว่า วันหนึ่งนะครับ จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ จะได้นั่งรถตัวเองนะครับ ก็ลุ้นด้วยกันนะครับ ลุ้นกับแฟนช่องนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน โอ้ นะครับ เราเลี้ยวซอยเข้าซอยวัดแล้วนะครับ วัดบ้านกระทะนะครับ
กระทะ
ต้นตะเคียนนำขึ้นมานานแล้วนะครับ ก็ จากการสอบถามก็ได้ คนผู้โชคดีนะครับ ก็ได้มีเงินซื้อบริจาคที่ดินนะครับ บริจาค ให้วัดสร้างช่วยสร้างวัดเยอะนะครับนี่นะครับ วัดกระทะ ตำบลเมืองบัวอำเภอชมพูบุรีจังหวัดสุรินทร์ ก็เข้ามาภายบริเวณภายในวัดแล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันงานนะครับบรรยากาศก็จะเงียบสักนิดหนึ่ง ศาลเจ้าแม่ตะเคียนก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับหอปราสาท ทองแม่ ตะเคียนทอง สร้างเมื่อ 4 พฤษภาคม 2545 นะครับเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ แต่ว่า จากการสอบถามนะครับ วันนี้เรามากันคนไม่ค่อยอยู่นะครับ แต่ว่าที่ดินแถวนี้นะครับ เป็นมีผู้โชคดีนะครับ ซื้อถวายนะครับ หลังจากที่ได้โชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เมื่องวดที่แล้วมาก็มีผู้โชคดีเยอะนะครับ แล้วก็ได้มีการจัดแต่งขึ้นใหม่นะครับ จัดแต่งว่าแม่ตะเคียนนอนคว่ำหน้าอยู่ ก็เลยจับแม่ตะเคียนหงายหน้านะครับ มีการทำพิธี รำบวงสรวง ครับรำบวงสรวง
ก็มีดอกไม้ธูปเทียน มีเงินจ่าย
ก็จะมีตู้บริจาคนะครับสังเกตว่าในตู้บริจาคก็จะมีเงินนะครับ มีกระดูก มีของโบราณด้วยนะครับ ของโบราณ
พร้อมกันนะครับ ใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ สองเดียวกัน
นะครับ ตะเคียนที่นำขึ้นมานานแล้วนะครับ แต่ว่า ผู้คนไม่ค่อยทราบนะครับ ไม่ค่อยทราบกันนะครับ เขาถูกกันแบบเงียบๆนะครับ พอเราทราบข่าวเราก็เดินทางมาเลยนะครับ เราก็ได้มีการจุดธูปเสียงทายนะครับ หลังจากที่เรามาขอโชคเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ก็ลองจุดธูปนะครับ แต่ตัวเลขเราก็ได้แล้วนะ ตัวเลขร่างทรงก็มีการให้แล้ว แต่วันนี้เราจะลองมาขอเอง โดยใช้ธูปเสียงทาย
นะครับเราก็จุดธูปเสี่ยงโชคหรือธูปเสี่ยงทายนะครับ เพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจ ที่ร่างทรงให้มาวันก่อนนะครับให้มาตัวไหนนะ
ร่างทรงให้มา2 3 4 7 5 2 กับ 6 5
2 3 4 7 5 2 กับ 65 นะครับ
65ร่างทรงมีการให้
65ซึ่งตอนนี้เลขธูปเสี่ยงทายเราก็ขึ้นมาแล้วเลข0จะเป็นศูนย์ไหนนะครับติดตามชมตอนต่อไป
ตัวใดนะครับ
475
475
ลาง65กับ42มาแต่
ผู้ใดมาเอา
ของเขาเองแหละ แต่ของไม่ตะเคียนเองแหละ
สี่
นั่นเป็นตะเคียนไหม
อ๋อ
เมื่อกี้มันไปนั่นนะไปลำดับกันนะ คงจะเว้นมาแล้วก็ซอยจะเว้นอย่างนี้นะ
ครับ
ที่แล้วมันวัดเลย ที่6เช่นไม่ตะเคียนมาทั้งพี่ บวงสรวงไม่ได้ตัวคนไม่จุดมัน
ครับเพิ่นให้475ว่าติ
นี่ละ3 ตัว
475ล่างตัวไหนนะ
65
ล่าง65
65กับ42นี่นะ
65 กับ 42
475 6
3 6ตัวมันจะมี
475 65 42
322จำได้อยู่322 475
322 475 322475
อยู่บ้านเบียงมาเจ้
ครับ
บ้านเบียงอยู่บ้านก็บ้านเบียงเลยเจ้
322475นะครับ
อันนี้บ้านเบียงเนี่ย
นะครับช่วงระหว่างที่เรารอธูปนะครับรอธูปเสียงทายนะครับเราก็ลองมาส่องกันดูนะครับว่า แฟนช่องอาจจะเห็นเป็นตัวไหนนะครับเป็นเหมือนหินนะครับหินคล้ายกับต้นไม้นะครับกลายเป็นหินนะครับเราอยู่กันที่ บ้านกระทะนะครับกระทะวัดบ้านกระทะนะครับก็ลองให้แฟนช่องนะครับส่องช่วยกันส่องช่วยกันดูนะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ นะครับ ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ลองดูนะครับลองดูลองช่วยกันดูนะครับมีร่องรอยการทาแป้งไว้เยอะเลยนะครับ โอ้ผมเห็นนะครับผมเห็นเลข58นะครับเลข5ในชัดนะครับ58 5นะครับ58หรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ อันนี้เห็นจริงๆครับเห็นจริงๆนะครับ58แต่ว่าเลข8ได้ชัด นะครับเลข8เลข5นี่ครับ85ทำไมเห็นเป็น85เนาะงวดนี้เนาะหรือ85จะมาจริงๆนะครับ แฟนช่องทางบ้านนะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ลองดูนะครับใช้ดุลพินิจในการรับชมนะครับ เราเป็นแนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับตัวเลขสรรหาตัวเลขมาให้ท่านนะครับ85นะครับจุดนี้นะครับหรือท่านใดเห็นเป็นตัวอื่นนะครับก็ลองดูนะครับ เรากลับมาดูที่ธูปนะครับ กลับมาดูที่ธูปโอ้โหธูปได้097นะครับ097เลขสวยนะครับเลขสวยนะครับงวดที่แล้วคนก็ตามเยอะนะครับ9779นะครับหรือมันจะงวดนี้จะเป็น67หรือเปล่านะครับเลข9กับเลข7ตัวเดียวกันนะครับจะเป็น6070หรือเปล่า นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะครับอันนี้เราลองจุดธูปเสี่ยงทายนะครับจุดธูปเสี่ยงทายดูนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดูนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ หลังจากที่มีผู้โชคดีนะครับมีผู้โชคดี นะครับมาทำพิธีนะครับเขาบอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนมีการนอนคว่ำหน้านะครับก็เลยจับท่านหงายหน้าขึ้นนะครับ เลขธูปเสี่ยงทายที่เรามีการจุดนะครับก็ได้097นะครับ อยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองส่องดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมลองส่องดูนะครับ จุดตรงตะเคียนตรงหินนะครับเหมือนเลข8กับเลข5นะครับมาดูจุดนี้นะครับจุดนี้บ้าง จุดนี้มีท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ดูนะครับดูนะครับผมทำคลิปก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับช่วยกันดูช่วยกัน นะครับช่วยกันดูเราจะได้เป็นหูเป็นตาด้วยกันนะครับ จะได้โชคร่วมกันนะครับแต่ละท่านนะครับสายตาไม่เหมือนกันนะครับลองดู ว่าเห็นเป็นตัวไหน สำหรับเลขทูปที่ได้นะครับก็097นะครับเลขที่ผมเห็นอยู่อีกจุดหนึ่งก็เห็นเป็น85นะครับหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับจุดนี้นะครับก็ลองดู นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกสักจุดนะครับ นี่ก็เป็นต้นตะเคียนนะครับซึ่งที่มีผู้โชคดีนะครับก็เราก็ได้ดูกันหลายๆจุดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูจุดนี้บ้างเป็นตัวไหน วันนี้เห็นหลายจุดนะครับมีเลข5เลข8นะครับ85นะครับเห็นหลายที่นะครับ ก็ลองดูนะครับ จุดนี้มันเห็นเป็นเลข2เลยนะครับ คือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ดูอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ผมเห็นนะครับสำหรับผมเห็นนะครับผมเห็น85นะครับ85ก็เลข2นะครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนผมก็ไม่ทราบนะครับสายตาไม่เหมือนกันนะครับ ก่อนจากลากันไปวันนี้นะครับ ก็ตัวเลขที่ได้นะครับก็85นะครับ852นะครับ852เลขทูบก็097นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนก็ แล้วแต่สายตานะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ